ตัวไหนอยครับ
ยอดขุนศึกเสียงของสี่ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
หกสิบสองโลครับ
เอ่อก็ขยับมาเป็นกิโลเนาะตอนแรกคือไปร้อยสามสิบ
ครับ อ่า
ใครเป็นคนขอขยับเนี่ย
ขอโทรมาครับ
เขาโทรมานะ เราก็เลยกินมาเลยตอนแรกทำได้ยังร้อยสามสิบเนี่ย
ครับ ได้แล้วครับ
ทำได้แล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
จะได้นอนอิ่มเลย
ครับ
สบายเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้เราได้คุมมาก่อนหน้านี้นี่กี่โล
สามสี่โลครับ
สามสี่โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ สี่ของสี่ครับ
อยู่ที่สิงห์ของสี่นะว่าซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
มีลูกนิมิตผู้ใหญ่ห้อยแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวมารวมๆกี่วันทั้งหมด
ก็สองอาทิตย์กับสามอาทิตย์ครับ
นะก็ซ้อมมาเต็มที่ปกติเลยล่าสุดชกที่ไหนมา
ครับ ล่าสุดชกที่นี่ไปครับ
อ่าเป็นไง
ชนะสเดย์ครับ
ชนะมาชนะซาเดมา
ครับ
วันนั้นเจอบู๊เราแก้ไง
ก็อัดเขาไปเรื่อยๆครับ
เออ ก็ฝีมือเอาอยู่
ครับ
แล้วกลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วตอนนี้
ก็ล่าสุดต่อยภูธรมาครับ
เออก็เพิ่งไปเคลื่อนไหวภูธรมาอีก
ครับ
ได้ชั่งไหม
ไม่ช่างครับ
ก็ไปปล่อยต่อยเลยเป็นไง
ครับ ก็แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนมา ก็ฟอร์มก็ยังหาความต่อเนื่องอยู่
ครับ
แล้วอ่าคู่ชกวันนี้เราเจอกับใครเนี่ย
น่าจะยังไม่แน่ใจครับครับ น่าจะเปลี่ยนตัว
เออ น่าจะเปลี่ยนคนนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็ทำน้ำหนักมาอะไรสบายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
ไปปล่อยกิโลละ
หกสิบสี่ครับ
คุณเพเราเป็นมวย
ก็ฝีมือครับ
ทางซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณสี่สิบห้าสิบ
ฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ จะทำให้เต็มที่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเพชรสยาม ป.ประจันศรีครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เลยมาปล่อยๆเลยเนาะ
ใช่ครับเพิ่งรู้เมื่อวานครับ
ปกติเราชกพิกัดเท่าไหร่
ปกติชก 58 โลครับ
ร้อยสิบร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
58 โลครับ
ห้าสิบแปดกิโลก็ประมาณไม่เกินร้อยสามสิบ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ไปปล่อยมาต่อยเลย เจอกับ
ใช่ครับ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับ พ เพิ่งมาเมื่อเมื่อวาน
ยกศึกยอดขุนศึกนะ
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเคย
ครับ
ไม่เคยเห็นผ่านตาเลย
ไม่เคยครับ
แล้วเราซ้อมที่ไหนไฟต์นี้
ไฟต์นี้ซ้อมอยู่ค่ายมวยกองทัพภาคที่ 3
ก็เป็นผู้ปั้มผู้ซ้อม
ครับ
ให้นักมวยที่เพิ่งชกไป
ใช่ครับ
เก็บตัวเรามาซ้อมได้รวมๆกี่วันละ
ก็ นานครับ เป็นเดือนได้ครับ
อ่า ตอนแรกมีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยก็แค่ช่วย train ช่วยปั้มช่วยซ้อมให้เพื่อนๆเอา
ใช่ครับ ช่วยซ้อมครับใช่ครับ
นะครับผมก็ซ้อมได้เป็นเดือนละแต่ก็ไม่ได้เร่งอะไร
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าทำร่างกายไว้เฉ ไว้เฉย
ทำร่างกายไว้เฉยนะวันนี้ก็มาแทนก็รู้ตัวเมื่อวาน
ๆ ใช่ครับ
นะครับ แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ล่าสุดนี่ชกไว้ เวที เอ่อ ไทยไฟท์ครับ
อืมไทยไฟท์สามยก
ใช่ครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้มานะวันนี้วางเกมวางแผนไงดีคิดว่า
ใช่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะฝีมือครับชิงออกอาวุธครับ
อ่ะก็ ก็ดูดูไปก่อนนะก็พยายามไม่เร่งทั้งหมดกลัวหมดไหม
ครับ ครับ กลัวอยู่ครับ เพราะว่าไม่
เออ
ไม่ได้เตะเป้าเร่งมา
เออไม่ได้เร่งมาเลยนะ เพราะว่าชกกลางวันด้วย
ใช่ครับ ครับ
แต่มันก็ไม่มีหนัก เพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องเพราะไม่ได้คุมมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะเราอายุใหญ่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตากครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ไปปล่อยหกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดนี้เท่าไหร่ละ
ประมาณหกสิบครั้งได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
อืม ชื่อเดิมเราชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อชื่อมวยเก่าๆนี่ชื่อเราชื่ออะไร
ชื่อเพชรสยามนี่นะครับ
เพชรสยามแต่ก่อนใช้สีเสื้ออะไร
ใช่ ใช้ศิษย์ผู้ใหญ่จุกครับ
สีเสื้อจุกโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ